ตอนความลับของโป๊ก
แซ่บเวอร์
ผสมไข่เนี่ยนะ คล้ายไข่พะโล้ด้วยแหละ
ไม่ใช่เหรอ
ฉันจะทำยังไงดีนะนี่
บิลเดอร์ครับ
อ๋อ
สวัสดีครับคุณบิลเดอร์
สวัสดีค่ะคุณบิลเดอร์
อ๋อสวัสดีทุกคนเอ้ย
ฮัลโหล
มีเรื่องอะไรอย่างนั้นเหรอครับ
เออเดี๋ยว
ฉันจะต้องทำถนนบริเวณนี้แต่อย่างที่เห็นนั่นละต้นไม้มันขึ้นกีดขวางทางอยู่นะสิ
อ๋อ แบบนี้คงแย่น่าดูเลยสิครับ
อ่ะฉันคิดอะไรออกแล้วล่ะค่ะ
คิดอะไร
เราย้ายต้นไม้ต้นนี้แล้วเอาไปปลูกที่อื่นแทนได้ไหมคะ
นั่นสิ
แต่ว่าต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้จะเอาไปปลูกไว้ที่ไหนได้
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ เราจะไปหาที่ที่เหมาะสมปลูกมันเอง
เอ๊ะ
จริงเหรอเนี่ยขอบใจมากเลยนะทุกคน
ค่ะ ด้วยความยินดีค่ะ
ด้วยความยินดีครับ
ย้ายต้นไม้ไปที่อื่นเหรอ
ใช่ คุณบิลเดอร์จะทำถนนน่ะ แต่ดันมีต้นไม้กีดขวางเส้นทางอยู่อะสิ
เอ๊ะ ต้นไม้ทั้งใหญ่และแข็งแรง ถ้าเราหาที่ที่เหมาะสม รับรองว่าจะให้ร่มเงาได้ดีมากเลยล่ะ
อืม
เป็นความคิดที่ไม่เลวเลยนะ ถ้าเราทำแบบนั้นก็จะเป็นผลดีต่อคุณบิลเดอร์รวมทั้งต้นไม้ด้วย
อืม
ถ้างั้นฉันจะออกไปหาสถานที่ให้เองก็แล้วกันนะ ดีไหมล่ะ
เอ๊ะ อ่า ฉันจะเริ่มขุดตรงนี้เลยนะอ่ะอ่ะ
หนาวแล้วนะ
ทำไมดอกไม้มาอยู่ตรงนี้ได้อะ
ดูนะมาช่วยฉันทางนี้หน่อย
เข้าใจแล้ว โอ๊ก ช่วยขุดดินตรงนั้นให้ฉันทีนะ รออีกเดี๋ยวนะใกล้ได้แล้วล่ะ
เออ อืมเออ
อ้าวโป๊กจะไปไหนของนายอะ
เออ เออ
โป๊ก
คิดว่าเป็นไงบ้าง
ก็ดีนะ
แดดส่องถึงดี และดินก็สมบูรณ์ดีด้วย เป็นที่ที่เหมาะจะปลูกต้นไม้ใหญ่มากเลยล่ะ
มันคงจะดีเข้าไปอีกถ้ามีม้านั่งด้วยอะนะ
นั่นสิ เราทำเป็นสวนหย่อมยังได้เลยนะ ดูร่มรื่นด้วยอะทุกคนเห็นด้วยไหม
เห็นด้วย
ด้วย อืมอืมอืม อืมอืม อืม อืม โอ้ โป๊กเขาไปไหนของเขาวะ
เขาหายไปอีกแล้วล่ะ
ฉันว่าโป๊กเนี่ยมีอะไรน่าสงสัยนะ อ่ะ บอกความจริงฉันมานะหมูนี่นายหายไปไหนบ่อยๆอ่ะ
อืม
ฮะ
โอ้จะบอกว่าไม่มีอะไรได้ไงอ่ะ
นายปิดบังอะไรพวกเราอยู่อย่างนั้นเหรอ
อืม
อ่า
โอ้
ต้องมีอะไรปิดบังแหงเลย
อืม
พวกเราจะย้ายต้นไม้ต้นนี้ออกไปเองครับคุณสร้างถนนได้เลยนะ
ขอบใจมากเลยนะลาก่อนนะเจ้าต้นไม้
เทอรี่รบกวนด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงนะโพลี่
พวกเราก็ไปกันเถอะ
โอ้ นี่ทุกคนโป๊กน่ะเขาไปไหนอีกก็ไม่รู้
อ่ะ ว่าไงนะ
ว่าไงนะ
ดีละคราวนี้ฉันจะต้องรู้ให้ได้ว่าเขาทำอะไรอยู่ เดี๋ยวมานะ เฮ้ อืม สะกดรอย ฮะ เฮ้ยเขาทำอะไรของเขาอ่ะ ไอ้ไอ้เอ้ย เกือบไปแล้วเชียว อ่ะ เนี่ย เขาเขา เฮ้ยเขาหายไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย ไงทางไหนอ่ะโถ
เอาวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะ เข้าใจแล้ว
อืม อ่าคราวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะรอยช่วยรดน้ำต้นไม้ให้ฉันทีนะ
ได้เลย
อ๋อตามไม่ทันเหรอ
อยู่ๆเขาก็หายไปต่อหน้าต่อตาฉันเลยอ่ะอุตส่าห์หาโอกาสตามเขาไปติดๆแล้วเชียวนะ
ทุกคน
อ๋ออ่ะ
สวัสดี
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 ครับ
ครับ
ครับคุณบิลเดอร์
คุณบิลเดอร์ ว่าแต่โป๊กหายไปไหนงั้นเหรอเนี่ยฮะ
อ่าอ่า คือเขาไปไหนก็ไม่รู้อะครับป่านนี้ยังไม่กลับมาเลย
งั้น เราต้องรีบทำถนนกันต่อแล้วด้วย งั้นเอาอย่างนี้แล้วกันนะพวกเราล่วงหน้าไปทำถนนก่อนกันดีกว่านะ
ครับ
ครับ
ครับ โอ้ มาอยู่ตรงนี้เอง
โป๊กนายมาทำอะไรอยู่ตรงเนี้ย
โชคดีที่เจอนายที่นี่ฉันจะสอนให้นะว่าต้องทำยังไงบ้าง
ครับ
ตกลงมีกี่ฟองเนี่ย
พวกเราจะต้องทำถนนกันตรงนี้และติดตั้งโคมไฟบริเวณนี้ด้วยเพราะฉะนั้นนะบรูเนอร์เราเริ่มขุดตรงนี้ก็แล้วกัน
ตกลงมีกี่ฟอง แล้วแม่ใส่
โอ้ช่วยเอาดินพวกนี้โกยไปใส่ดัมโบ้ทีนะ แม็กซ์คอยเกลี่ยถนนให้เรียบแล้วกันนะโอเคไหม
จะให้ผมขุดตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
อ๋อใช่แล้ว
เอาล่ะ
ได้
ได้ อาปอก ปอก เดี๋ยวผมจะไปตามเขากลับมาเองครับคราวนี้จะไม่คลาดสายตาเลยเฮ้ย
ให้ตายสิมันเรื่องอะไรกันล่ะเนี่ย
ปอกหยุดเดี๋ยวนี้นะ นายจะไปไหนอ่ะ
โอ้ยบ่ายโมงคือเขาปิดรับแล้วโอ้สาว
เอ๊ะ
เขาปิดรับ เขาปิดรับแล้วไอ้ รับโมงครึ่ง ได้ได้รับแล้ว
หาเจอแล้วเฮ้อ ระวังนะโป๊ก หลบเร็วเข้า
ถอยไป
โป๊ก โป๊กไม่เป็นไรใช่ไหม รอตรงนี้ก่อนนะฉันจะตามทีมกู้ภัยมาช่วย
เราย้ายต้นไม้ออกไปได้อย่างปลอดภัยโชคดีจังเลยนะ
เฮอรี่ช่วยพวกเราได้มากเลยนะเพราะว่าเขางานถึงเสร็จเร็วนะ
นั่นสิสถานที่ก็เหมาะมากต้นไม้ก็แข็งแรงดีด้วยล่ะเอลลี่คงจะตั้งใจหาสถานที่น่าดูเลยนะ <laughs> ทุกอย่างก็ลงตัวพอดีต้นไม้ได้มีบ้านใหม่เรียบร้อยคุณบิลเดอร์ก็ทำถนนต่อได้สักทีว่าไหมทุกคน อ๋อ เออฮ่าทีมกู้ภัยจินพูดสายค่ะ
เจนเกิดเรื่องใหญ่แล้วล่ะโป๊กได้รับบาดเจ็บอยู่ที่ถนนสิบสองตรงทางสามแยกอะ
ว่าไงนะ
มีรถผ่านไปมาเยอะแยะเลยอะรีบมานะ
ไม่ต้องห่วงนะบรูเนอร์เราจะส่งทีมกู้ภัยไปเดี๋ยวนี้ล่ะ
เอลลี่บินไปดูก่อนรีบช่วยเขาเท่าที่ทำได้เลยนะ
เข้าใจแล้ว
นายเป็นอะไรของนายไปเนี่ยโป๊ก เอลลี่
จ้าอดทนอีกนิดนึงนะโป๊กทีมกู้ภัยกำลังจะมาช่วยแล้ว เอาละ พวกเขามาแล้ว
มาโน่นแล้วอ่ะ
ย่อ
ทางนี้ทางนี้
โป๊ก โป๊กไม่เป็นไรนะ รอย รีบพยุงโป๊กขึ้นมาก่อนเถอะนะ เฮ้ย เฮ้ยระวังนะ เอาละ แอมเบอร์ตรวจอาการของโป๊กให้ละเอียดเลยนะ
เข้าใจแล้ว
หยุดก่อนเชอรี่
มีเรื่องอะไร
เกิดอุบัติเหตุขึ้นน่ะพวกเรากำลังช่วยเหลือคนเจ็บแต่ไปใช้เส้นทางอื่นก่อนก็แล้วกันนะ
พูดจริงเหรอเนี่ยงั้นฉันไปอีกทางก็แล้วกันนะ
ขอบใจมากนะเชอรี่
ไม่เป็นไรแล้วล่ะโป๊กฉันแค่อยากจะตรวจดูว่าเธอบาดเจ็บหรือเปล่านะ
โป๊ก
แอมเบอร์เขาอาจกำลังบาดเจ็บเลยไม่อยากให้โดนตัว
ถ้างั้นฉันจะดูใกล้ๆแล้วกันนะ
โป๊กเป็นไงบ้างเหรอ
แอมเบอร์กำลังตรวจเขาอยู่นะ โป๊กยืนนิ่งไม่ยอมขยับไปไหนเลย
โพลี่ฉันว่าเราต้องพาโป๊กไปที่สถานีและตรวจร่างกายเขาอีกทีนึงอะนะ
เอาละโป๊กอดทนเอาไว้หน่อยนะเราจะพานายไปที่สถานีก่อนนะ
โอ้ยเขาเป็นอะไรไปอ่ะ เฮ้ นั่นดอกไม้นี่เห็นหรือเปล่าอะโป๊กเก็บดอกไม้เอาไว้ด้วย
ดอกไม้เหรอ
ไม้เหรอ
ฮะนี่มันดอกไม้นี่นา ดอกไม้ดอกนี้ฉันจำได้ว่ามันอยู่ที่ไซต์ก่อสร้างอะ อ่าเข้าใจแล้วฉันรู้ความลับของโป๊กแล้วล่ะนะ
ความลับของโป๊กเหรอ
ทำนองนั้นน่ะ
นี่คือดอกไม้ที่ว่าอย่างนั้นเหรอเนี่ย
สวยจังเลย
โอ้เรารู้เรื่องจากบรูเนอร์หมดแล้วนะต่อไปถ้าเกิดเรื่องอะไรแบบนี้อีกก็มาบอกเรานะ
ใช่เรายินดีช่วยนายเสมอนะ
อืมอืมอืม
รู้อะไรมาดอกไม้กับต้นไม้เข้ากันได้ดีมากจริงๆเลยนะ
ใช่พวกมันดูเหมาะสมกันมากเลยล่ะ
เหมือนฉันไง
ฉันด้วย
มันก็เหมือนกัน
เหมือนพวกนายทุกคนนั่นแหละ
<laughs>